เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาดูกันที่ข้อ สิบสี่ เลยนะครับ สำหรับจำนวนเต็ม n มากกว่าเท่ากับสามใดๆ กำหนดให้รูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าที่แนบในวงกลมรัศมีหนึ่งหน่วย มีเส้นทแยงมุมที่สั้นที่สุดยาว เอ เอ็น หน่วย รูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าที่มีด้านยาวหนึ่งหน่วย มีเส้นทแยงมุมที่สั้นที่สุดยาว บี เอ็น หน่วย ข้อใดต่อไปนี้เป็นจริง ข้อ A เอ เอ็น เท่ากับ เอ สอง เอ็น คูณ บี เอ็น ข้อ B บี เอ็น เท่ากับ เอ เอ็น คูณ เอ สอง เอ็น ข้อ C เอ เอ็น เท่ากับ เอ สอง เอ็น บวก บี เอ็น และข้อ D บี เอ็น เท่ากับ เอ เอ็น บวก เอ สอง เอ็น อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นสังเกตที่ตัวเลือกก่อนครับ จะสังเกตเห็นว่าในตัวเลือกเนี่ยมีแค่ เอ เอ็น เอ สอง เอ็น และ บี เอ็น ถูกไหมครับ ซึ่งมันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าโจทย์เนี่ยต้องการให้เราหาความสัมพันธ์ของสามตัวนี้นั่นเองครับ โอเคนะครับ นั้นเราก็มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นผมจะขอวาดรูปให้เข้าใจกันง่ายๆก่อนนะครับจะวาดรูปวงกลมขึ้นมาก่อน แบบนี้ เขาบอกว่ารูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าแนบในวงกลมรัศมีหนึ่งหน่วย อ่า ทีนี้นะครับ รูป n เหลี่ยม ผมจะลองให้ n เป็นสี่ก่อนนะครับ จะได้ดูง่ายๆ อ่า n เป็นสี่แบบนี้ สี่เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ อ่า ทีนี้นะครับ แล้วถ้าเป็น สอง เอ็น ล่ะครับ อันนี้คือผมแทน n เป็นสี่ถูกไหมครับ แสดงว่า สอง เอ็น เนี่ยก็จะเป็นแปดถูกไหมครับ อ่า แล้วผมก็วาดรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าด้วย แบบนี้ครับ อาจจะวาดเบี้ยวนิดนึงนะครับ อ่า นี่ครับ ก็จะได้ว่ามีทั้งสี่เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า และแปดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าที่แนบในวงกลมนี้ครับ จากที่โจทย์บอกมาครับโจทย์บอกว่า รูป n เหลี่ยมเนี่ยด้านเท่ามุมเท่าเนี่ย จะมีเส้นทแยงมุมที่สั้นที่สุดยาว เอ เอ็น ครับ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า รูป สอง n เหลี่ยมเนี่ย ก็จะมีเส้นทแยงมุมที่สั้นที่สุดยาว เอ สอง เอ็น ถูกไหมครับ อ่า ซึ่งก็หมายความว่ารูป สอง n เหลี่ยมนี้ก็คือรูปนี้นะครับ รูปนี้ จะมีเส้นทแยงมุม ที่สั้นที่สุด ก็คือเส้นนี้ถูกไหมครับ เส้นนี้ ยาว a สอง n อ่าถูกไหมครับ ดูอีกทีนะครับ รูปข้างในเนี่ย รูปข้างในเนี่ยคือรูป n เหลี่ยมถูกไหมครับ รูปข้างในคือรูป n เหลี่ยม จะได้เราจะได้ว่ารูป n เหลี่ยมที่แนบในวงกลมเนี่ย มีด้านแต่ละด้านยาวเป็น a สอง n ครับ อ่า พอได้ดังนี้แล้ว ก็แสดงว่า เดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ พอได้ดังนี้แล้วก็แสดงว่า ผมพิจารณาที่ รูป n เหลี่ยมใดๆนะครับ ลากเส้น แบบนี้ครับ เบี้ยวนิดนึงครับเอาใหม่ แบบนี้ครับ อันนี้คือ รูป ของ เอ่อ n เหลี่ยมนะครับรูป n เหลี่ยม ก็จะมีรูปของ สอง n เหลี่ยมอยู่แบบนี้ ก็จะได้ว่าด้านเนี้ย ยาว ยาวเท่ากับ a สอง n ถูกไหมครับ อ่า แล้วก็จะมีเส้นนี้เนี่ย ยาวเป็น เอ เอ็น ถูกไหมครับ เราจะได้แบบนี้ออกมาครับ ผมตัดสามเหลี่ยมรูปนี้ออกมา ก็จะเป็น สามเหลี่ยม ที่มีความยาวด้านเป็น a สอง n a สอง n และก็ เอ เอ็น แบบนี้ครับ ซึ่งเจ้าสามเหลี่ยมที่ผมตัดมาสามเหลี่ยมรูปนี้เนี่ย มาจาก มุมมุมหนึ่ง มาจาก มุมหนึ่งของรูป n เหลี่ยมครับ อ่า ทีนี้เรามาพิจารณาเจ้าตัว B กันบ้างครับ ตัว B คืออะไรครับย้อนกลับไปดู B เนี่ยมันมาจากรูป n เหลี่ยม n เหลี่ยมนะครับด้านเท่ามุมเท่าที่มีด้านยาวหนึ่งหน่วย เส้นทแยงมุมที่สั้นที่สุดยาว b หน่วยครับดังนั้นผมจะวาดรูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะครับ ก็ก็ตัดมาหนึ่งมุมเหมือนเดิมครับตัดมาหนึ่งมุมเหมือนเดิม n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ที่ที่ความยาวด้านหนึ่งหน่วยนะครับหนึ่งหน่วย แสดงว่าตรงนี้ก็เป็นหนึ่งถูกไหมครับตรงนี้ก็เป็นหนึ่งเพราะความยาวด้านในยาวหนึ่งหน่วย ทีนี้ครับ เส้นทแยงมุมที่สั้นที่สุดยาว บี เอ็น หมายความว่าด้านนี้ครับ ยาว บี เอ็น นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้ครับมันก็มาจากมุมหนึ่งของรูป n เหลี่ยมเหมือนกันถูกไหมครับ หมายความว่ายังไงครับ ก็หมายความว่าสองรูปนี้เนี่ย คล้ายกันนั่นเองครับอ่าดังนั้นครับเราจะได้สมการความคล้ายของรูปสามเหลี่ยมนี้ก็คือด้านนี้สมในกับด้านนี้ถูกไหมครับก็จะเป็น a สอง n ส่วนหนึ่งจะเท่ากับด้านนี้สมในกับด้านนี้ก็จะเป็น a n ส่วน b n แบบนี้ครับอ่าแล้วก็จะไปถึงส่วนสุดท้ายของสมการของเราครับย้าย b n ขึ้นไปคูณเราจะได้ว่า a n เท่ากับ a สอง n คูณ b n นั่นเองครับอ่าซึ่งตรงนี้ก็ตรงกับ choice A พอดีครับ ดังนั้นข้อ สิบสี่ ตอบ A ครับอ่าทบทวนกันดูอีกทีนะครับ เนื่องจากโจทย์บอกว่ารูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าที่แนบในวงกลมรัศมีหนึ่งหน่วยมีเส้นทแยงมุมที่สั้นที่สุดยาวกับ เอ เอ็น หน่วย ทีนี้ครับเราก็พิจารณารูปหลายเหลี่ยมที่มี n เหลี่ยมกับ สอง n เหลี่ยมครับดังรูปนี้อ่าเราจะได้ความสัมพันธ์ของ a สอง n กับ a n ออกมาครับจากนั้นเราก็พิจารณารูป n เหลี่ยมที่มีด้านยาวด้านละหนึ่งหน่วย เราจะได้ความสัมพันธ์ของ บี เอ็น ออกมาครับ และจากนั้นเนื่องจากสองรูปนี้เนี่ยเป็นรูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเหมือนกัน ดังนั้นมันจึงคล้ายกันครับ เราก็ใช้คุณสมบัติของสามเหลี่ยมคล้ายมาแก้สมการจนในที่สุดเราก็ได้คำตอบของเราออกมาครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างนี้ รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ดีๆก่อนใครเลยนะคะ